หน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชรพลละเอียดชื่อมวยชื่อชูทรัพย์ ส.ประสพโชคครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา9 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ประสพโชค
อยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมละมั่งอยู่นั่น
พี่ๆในค่ายช่วยกันนะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ10ครับ
สูงเท่าไหร่
133
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
27
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอสิงห์ใหญ่เนาะ
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
อย่าง
ยังเลยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี ต่อยตามสไตล์
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเข้าเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราไปต่อยที่ไหนมา
เวทีมวยปทุมครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น ชนะหรือแพ้ชนะคะแนนเหรอ
ชนะครับ ครับ
อันนั้นช่างต่อยใช่ไหม
ครับ
เวทกี่กิโลวันนั้น
25.5
ก็เอาวันแต่วันนี้ต่อย25เนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง เกินหรือขาด
เกินจุดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ1 โล2 โล3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
2 โลครับ
2 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
50 60ไป
คน คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
โอเค